เอ้าไอ้เหี้ยคันแรกติดเองอ้อมึงเหอะ โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะกับพวกกับผมวิ่งไล่เช่นเคยฮะแล้วมากับด่านไต่เป็นตีดหนึ่งโอ้โหดูทางเอาแล้วกัน
นั่นโอ้โห
เย็ดแค่
ผมนี่ปวดตรงขี้เลยเจอด่านอย่างงี้
เดี๋ยวเคนไอ้นั่นมันโชทาโร่ไม่ใช่เหรอล้อ
เอ้ยตายแล้วจะ
โอ
เบลเลอร์เลย
รอด้ไหม
ย ตายแล้ว
ดูมอไซค์กูโอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยอย่าชนกันอย่าชนกันทีละคนทีละคนทีละคน
โอ้ค่อยๆก็เดี๋ยวพี่เปิดก่อนอ่ะเคนเปิดก่อนไป
แต่เอาเปิดค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยๆไป
ละคนต่อแถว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 
จะรีบไปไหม
ต่อแถว
เนี่ยนี่ไงรีบไป
รอดไหม
ค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆอย่ารีบอย่ารีบ
ไอ้สัตว์ตาย
อย่ารีบไอ้โอ้โหตกไม่ได้ยาก
โอ้ล่วงไอ้เหี้ยยากยากยาก
เฮ้ยเม ไอ้เอารถเมป้ามา ไปค่อยๆขับต่อแถวขึ้นไป
อย่ายิงกันนะอย่าระเบิด
โอ้ยมอไซค์คว่ำ
อย่ายิงโอ้โหยิบหายก็ขึ้นยังยากเลย
กันนะมันยากยาก อุ้ย ไม่น่า
เฮ้ย โอ้ยแป๊บนึง เอาใหม่ตั้งหลักโอ้แล้วเมย์ไปป้ามันจะรอดไหมเนี่ย
โอ้จะถึงแล้วล่วง
รอดไหมไม่รู้
อย่ายิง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 
เนาะ ถ้าทางจะไม่รอด
มันยาก ไม่ต้องมองมุมข้างนี่ต้องมองมุม
มองมุมซ้ายมองมุมซ้าย
ไอ้มุมข้างบนข้างบนข้างบน
น้องเมย์ไอโอ๊ตอย่าชนไอโอ๊ตก็แทกพี่ไม่ได้ทำหนูนะ
อ้าว
ไอโอ๊ต
เฮ้ยอย่าชนอย่าชนอย่าชนมันยากมันยากจริง
อุ้ยตก
ไอโอ๊ตชนหาเตี่ยมึงเหรอไอสัตว์กูแค่เบรกมึงค่อยๆดิ
ไอ้เหี้ยล่วง
มึงรู้จักไหมว่าคานอ่ะมึงรู้จักไหมว่าคานอ่ะ
แล้ว
ไอ้จะสุดแล้วมันจะมีเหมือนทางบั๊กอะดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหด่าน
ค่อยๆนะค่อยๆโอ้ยเหี้ยโคตรเสียว
ความเร็วสูง
อีแม่เพลีย
เลยกูมองข้างล่าง
ไอ้
ทำไมกูต้องมาติดอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ยไม่ได้เนี่ยบอกขับแรงๆเลย
ไม่เอามันเสี่ยง
โอ้ย
การลงทุนมีความเสี่ยง
เร็ว เอากูตกเลยเห็นไหมเคนมึงอ่ะโอ้โห
เห็น
ตายแล้ว
ทำไมต้องไปทีนี้
ไอ้สัตว์เอ้ยมึงอ่ะขับกันอย่างเงี้ยขับกันอย่างเงี้ย
เฮียแล้ว
พี่เมย์ พี่เมย์จะไป
โอ้ย
เก็บ checkpoint ได้ไหมเคน
ไม่ได้
เฮีย
ไอ้ห่า
ใครรู้วะ
มาแซ่บใส่สุดท้ายไม่ไหว
โอ้ ยเหนื่อย
แบบ
ตั้งสติแล้วต้องค่อยๆ
โดนกระเด็นกระเด็น
โอ้ย
ดูน้องเมย์ไต่ ดูน้องเมย์ไต่เอาค่อยๆไต่
เอาไงตัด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 
เนี่ยแปลงแรงแปลงแรงอุ้ยแปลงแรงก็ตก
เก่งเก่งเก่ง
ต่อแถวไปใหม่
ไปช้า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 ล่วงเลย
เฮีย
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะ
เออ
อย่ายิงกัน
เฮ้ย
ไปเลยสัตว์รถไปเลย
โอ้ยจะล่วงเดี๋ยววิ่งค้าง
กูไม่ตั้งใจชน
โอ้ checkpoint ไม่มี checkpoint ด้วย
นู่นอ่ะมีที่เดียว checkpoint ไกลๆนู่นเลยค่ะ
เฮ้ยพี่เต้ยรีบไปไม่ก็รีบล่วงพี่
ไอ้สัสกูรีบไป
ผมจะพุ่งไป
อย่า
กันไหนวะ
ผมจะพุ่งไปเฮ้ยอย่าโกงเฮ้ยอย่าโกง
โอ้ยตายเดียว
เฮ้ยโอ้โหตกอ่ะ
โอ้
ทำไมหน้าต้องเลี้ยวด้วยวะ
ย จะถึงไง
ขับมอเตอร์ไซค์ใครก็ไม่ได้
โอ้ยเหี้ยไม่น่าหักรถลงเลยสัตว์เอ้ย
อย่ากวนดิโอ๊ต
เฮ้ยเนี่ย
ไม่งั้นเดี๋ยวกูเอาสไนสอยมึง
อ๋อมันต้องไม่เลี้ยวเลยเว้ยแบบมึงเกิดมาปุ๊บมึงพุ่งตรงเลยอะ
อุ้ยโดน เกิดปุ๊บตรงไม่ได้พี่เกิดปุ๊บตรงร่วง
เออตรงไม่ได้ด้วยว่ะต้องเลี้ยวอยู่ดี
ต้องมีเดี๋ยว
<laughs> เก่งเก่งเลย
โอ้ยเดี๋ยวโอ๊ตไอ้สัตว์มึงไปไหนเนี่ย
ดูน้องเมย์กูไอ้เหี้ยนำหน้าที่หนึ่งแล้วน่ะ เออ
มันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เราเกิดอ่ะมันคือจุด
โอ้ไม่นะไม่นะไม่นะ
ใช่มันต้องเลยใช่ไหมตรงเลยใช่ไหมโอ้เจอเหมือนกันใช่ไหม
ดีเว้ย เห็นผมไหมล่ะพี่ตรงไปอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ไอ้เชี่ยเคนมึงขับควยแล้ว
นั่นไง
เอ้ย
มึงจะขับรถจะลงไปเคน
รีบไป
กูล่วงเลยแม่งเอ้ยไปกันหมดเลย
พี่เต้ยรีบไปขอร้องพี่
กูลงมาให้ก็ได้สัส
เออนั่นแหละ
เนี่ยจังหวะเนี้ยกูได้เนี่ยถ้าพุ่งแรงๆเนี่ยเคนเอ้ยเคนรีบไปสัส
โอ้รถบิดไม่ขึ้น
ดู
พี่เต้ยเอากระสุนปืนยัดหัวดีไหมโคตรช้าเลยอ่ะเออเอาไปแดกไป
เนี่ยโอ้จังหวะเดียวกันเลยไหมเราจังหวะเดียวกันเลยเดี๋ยวมึงรอกัน
รถบิดไม่ออก
เหี้ยไป
จะรีบไปไหมพี่เต้ยสดเอา
กูตกก็ได้อ่ะกูเห็นพวกมึงขับแล้วกู <laughs> สมเพศสมภารไงก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยนี่ไงนี่เบิ้ลเลยสัตว์ตกตึกตาย
โอ้โหล้อไหล อันนึง มันไม่ได้อยู่ดีว่ะเพราะว่าต่อให้ไปไงทางก็เปลี่ยนอะ
โอ้ย
มันจะมีโค้งนิดนึง
ทางไม่เปลี่ยนหรอกแฮนด์เรามันเปลี่ยน
ที่มันยากชิบหาย
แค่หันเมาส์นิดนึงมันสามารถแบบทำรถเราไอ้นี่ได้เลยนะเบี้ยวได้เลยนะ
เมา ไม่มีผลอ่ะเมาไม่มีผลเมาโอ้ยชิบหาย
ไปเชื่อผมไปทีนิด
โอ้ย
โถ่เอ้ยนิดเดียว
เดี๋ยวใครอยู่ข้างบนไป เร็ว ต่อแถวอะไรกันอยู่
ล่วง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 กูเลยล่วง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ไปเหรอคะ
ยังกูมาตั้งนานกูตาย
ได้เหรอ โอ้ยเคนนั่งได้แล้ว นั่งเงียบตั้งนานแต่
เอ
ผมจะไม่พูดครับผมจะค่อยๆตาย
้ย
โอ้ยมันบิดไม่ขึ้นอ่ะ เย้
ไม่ผ่านไอ้ออสโอ้ยเด็กเหี้ย มึงก็นึกมึงผ่าน
โอ้โหสามารถจะถือตั้ง
เอีย เอียตรงนี้กูยังอีกเลย
ไปดิไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเกะกะเหี้ยไม่เกิดไปมึงอะ อ้าวไอ้เหี้ยติดเหมือนกันกูเกิดเองก็ได้ไม่ต้องยิง กูไปเองเอาไอ้สัตว์ยังไม่ทันได้เกิดเลย คลิปนี้ประมาณชั่วโมงกว่า
โอ้ ย
ไปแต่พี่ก็กด FD สปาพี่
กูไม่ให้ค่อยๆขับ
ผมเดินมาไง
ค่อยๆขับ
เดินเองล่วงอีก
เดินก็ล่วง
กูเดินไม่ถึงไหนเลยกูร่วงเลย แหม
โอ้ย
โอ้ยแค่นี้ กูกำลังกระดึบเลย
อีเวน
มึงให้กูกระดึบก่อนเลย
ทำไมไม่รู้ก่อน
ไอ้โอ้โห
ไอ้เราแข่งกูไม่ไหวแล้ว
ไปสมาธิมาก
ไอ้เหี้ยปวดท้องกูไม่ไหวแล้ว
ใครมายุ่งกับฉันนะ
เออไอ้เหี้ยน้ำตาเล็กเลยคน
ข้างหน้าขอไปเส้นชัยได้ไหมไอ้สัตว์ กูไม่เอาแล้ว checkpoint อะ
ยี่ checkpoint ยังโคตรไกล
เพลง Pacific Rim ต้องมา
อ้าวไม่ถึง
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ชุบชุบ
เหี้ย
โอ้ยโอ้ยกูแทบกั้นหายใจอัดเกมไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยจะเลยกูจะถึงแล้วเว้ยเหี้ย
เฮ้ยโอ้ย หน้านิดเดียวอ่ะเฮ้ยโอ้ย โอ้แม่งกักลงมา
เติ้ลมาขึ้นซ้อนท้ายพี่เติ้ลซ้อนท้าย
ไม่ เดี๋ยวตอนท้ายดิตอนท้ายเอาตอนท้ายไม่ได้
เอา
พี่ขอโทษพี่เอาไปแล้วกันนะเดี๋ยวพี่มาคืน
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
มันซ้อนไม่ได้ปะ
อ้าว น้องเมย์กดรีปาแล้วนี่ไม่ได้เลยไปแล้วไปแล้ว
9 นาทีกูยังไม่ถึง checkpoint ที่2เลย
ด่านนี้เที่ยงคืนมึงก็ไม่จบอะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเมื่อกี้มาแรง
โอ้ยหัวเดียว โอ้จะไปถึงไหนไหมเนี่ย
ไปเว้ย ไปเว้ย อย่าอัดตูดอย่าอัดตูดขอร้อง ใครอัดตูดกูด่าพ่อตอนนี้กูบอกเลย มึงดูทางด้วย เล่นอะไรดูทางด้วยโถ่ชิบหาย มันต้องทำตามเข้าใจ
เวลาคงจะหมดก่อนอ่ะ อันนี้เวลาหมดปะเนี่ย
ไม่มีพี่เรื่อยๆชั่วโมงหนึ่ง
ไม่มี
คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่นานที่สุด
ผมกับคำแม่งจริง impossible มึงให้ checkpoint กูเอ้ยไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอ้สัตว์ทำอะไรต่อยลูกตาแน่มึง
จนกว่าจะมีคนหนึ่งที่เข้าเส้นชัยเหรอเวลาถึงจะหมด
เดี๋ยวมึงดูเรื่องถ้าอีกทีหนึ่งนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
เอา
โอ๊ย
ไอ้
เออแบบ checkpoint อะไรเงี้ย
ชิบหาย
1,000,000% impossible
99% impossible รู้จักไหมน้องเมย์ขอบสีแล้วเฮ้ยน้องเมย์ไปได้นะ
เอออย่าท้วงอย่าท้วง
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวร่วง
ไอ้สัตว์เลย มันจะยากอะไรอย่างนี้วะ
โอ้โหใครตั้งด่านขอตบหัวทีดิ
ผมต้องดูเงี้ย อุ้ยอุ้ยโถ
เหี้ย
โอ้ my god
โอ้ยสัตว์เลย
เฮ้ยมันมีคนเคยทำได้อยู่เว้ย
โอ้ย
ฝรั่งเคยทำได้
โอ้
เหี้ย
ย
อยู่
ฝรั่งคนไหนมึงมาเล่นเกมให้กูที
อย่างคำที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กกล่าวไว้ว่าธรรมานกตีโลโก
เดี๋ยว
สัตว์โลกแล้วไป
ใช่เหรอวะ
อย่ากระแทกอย่ากระแทก
เอาคิวกันไป
อ่ะค่อยๆต่อคิว
เฮ้ย
ไอ้เคนไอ้เหี้ยมันเสียจังหวะไอ้เหี้ยไหมน่ะกระดึ๊บเลยเมื่อกี้ กูกำลังเลียง
เหี้ยรถผมมันเร็วต้องทำใจ
เร็วพ่อมึงเหี้ยล้ออย่างงี้
ไป
เร็วจริงไปถึง
ไปเร็ว
กู
นานแล้ว
ไปเร็ว
จะถึงแล้ว
ไอ้เคน
ไอ้
ไอ้เหี้ยเคนไอ้สัตว์
เฮ้ยผมยังไม่ได้ชนเลยคิวผมยังไม่ได้ชนเลยเหี้ย
โชว์เหี้ยเลยดังตับเลยเงี้ย เห็น
ไปเร็วเฟน
พี่บักแล้ว
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย
<laughs> บีบแต่อาตูกันละ
รถมันติดข้างล่างรถมันติดข้างหน้า
จราจรติดขัดไอ้สัตว์
บีบแต่อาตูแล้วไฟแดงรถไฟแดง
โอ๊ย
เหี้ยขับยากชิบหายเลย
โอ๊ย
มันจะเหมือนด่าน KFC ตอนนั้นเหรอ
มันน่าจะมีแบบ checkpoint ตรงนั้นน่ะมันดันไม่มี checkpoint นะมันแบบมันไอ้นี่เลยอ่ะต้องมาเริ่มตรงนี้เลย
ให้ไปเก็บ checkpoint ต้องกระโดดไปเก็บอ่ะ
ที่กูตาลายหมดแล้วเนี่ยกูมองด้านล่างเนี่ย
อย่าชนอย่าชน <laughs> โอ้ยอย่าบอกข้างล่างก็เสียวเลย
เชื่อว่าหลายคนก็คงจะตาลาย
โอ๊ยแกเอ้ย
เอ้ยเป็นไร
แกเอ้ย
เอ้ย
เชื่อเอ้ย
รีบไป
อ๋อนี่กะล้อกะล้อกะล้ออย่างงี้ เอ้าไอโอ๊ตมึงอะกดดันกูอะไอ้เหี้ย มึงเอารถมาจี้หลังกูกดดันกูกูตกเลย
มีกดดันด้วย
ไอ้โอ๊ตมึงอะ
ไอ้สัสเอาแล้วกูมาถึงแล้วกูร่วงไอ้เหี้ย
เฮ้ย แล้ว checkpoint โคตรพ่อโคตรแม่อยู่นู่นเลยไอ้เหี้ย
มีอะไรให้มัน
โธ่ไอโอ๊ต
อ๋อ แหม
มันไงตกไอ้สัตว์ตกไปเพราะของกูมึงอะ
อากาศค้าง
วู้
ไม่เหมือนกูออกคนละเด็ก
ต้องมีความเป็นยามอะ
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่อยู่แล้วกัน
โอ้โห
เฮีย
มันต้องใช้แรงส่งใช่ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เอาได้
ปาดได้ checkpoint แล้ว
เฮ้ยเคจริงอะ
เออจริงนี่ไงมันดูดิ
เค
ได้ checkpoint แล้ว
มึงกระดึบนานไหมแต่
งานที่ยังปวดหลังหมดเลยเนี่ยจอแบบหน้าจอจอพี่หน้าจอจองงไหม
กูชนเลยพี่เมย์
นะ
หน้าจอจอไม่ใช่
ตอนนี้พี่จะ
อ๋อเข้าใจ
กระเด็นเลยนะหลับเลย
สิงจอแล้ว
เข้าใจ
ตายเลย
มึงยอมสายตาเสียผู้ด่านี้ใช่ไหม
เออ กูตัดแว่นใหม่เลย
มากูเอามั่งไอ้สัตว์
หน้าจอจอหน้าจอจอเออ
ตอนนี้จะสิงจอแล้วเนี่ย
จะสิ่งจอนะ
โอ้โหพี่โอ้ตรงนี้
เราก็ค่อยคลายอย่าดันตูกันนะอย่าดันตูกันนะ
เดี๋ยวนะตูด เนี่ยเออโอ้โหชีวิต
โอ้ยด่านนี้
โอ้ยอย่ามาชนมาชนทำไมล่ะ
โอ้ยอย่าชนโอ้ยอย่าชน
ไม่
โอ๊ย
ไม่คือขอโทษมันไม่ได้ตั้งใจจริงเมื่อกี้มันตีลังกามันหลุด
โอ้ยอย่าชนอย่าชน
มันเด็กเหี้ยไอ้สัส
ออกจากไอ้เนี่ย
เราต้องผ่านกันทุกคนนะลูก
ขอโทษพี่เมย์
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องตั้งใจเราต้องร่วมมือกัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ย
แล้วมันลื่นรถหรือลื่นเครียดเลยว่าตัวกระเด็นออก
ล้ อแม่งจะฉลับออกไอ้เหี้ยล้อกูต้องมองมึงขวาเนี่ย
ไปละไปละโอ้ ย
กี่นาทีแล้ว17 นาที
นี่ได้17 นาทีแล้วกูยังไม่ไปไหนเลยชิบหาย checkpoint แรกเป็นด่านแรกที่
เท่าไหร่
17 นาทียังไม่ได้ไปไหนเลยฮะ checkpoint
เป็นด่านที่ยากมากจริงสมกับชื่อด่านเลยครับ
โอ้
99% impossible นะฮะไม่ใช่99
แม่เย็ด
9999.99 อ่ะ โอ้โหดูแม่งด่าน
Infinity Impossible ต้องใช้คำนี้ แต่มันก็ผ่านได้มี 1.1110% เนี่ยถึงจะชนะ โอ้โหด่านนี้ยากมาก เดี๋ยวพี่มาเจอตรงเนี้ยมีล่ำให้แน่นอน
อ๋อ
โอ้โหเหี้ยรอบแรกมึงอยู่นู่นเลยเหรอ
ผมบอก เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยากว่ะ
อยู่ตรงเครื่องยิง
โอ๊
Impossible ใช่ไหม Import เออ
ย หงุดหงิดแล้วนะหงุดหงิดแล้วนะหัวร้อนหัวไหม้
fuck fucker
หัวไหม้แล้วหัวไหม้แล้ว
อ้าวจอดำอย่าเพิ่งหลุดนะมึงกูอุตส่าห์ข้ามมาได้
เฮ้ยโอ้ยผ่านท่อนแรกมาได้ละอุ้ยกูหายใจแป๊บ <laughs> แต่ยังไม่ได้ checkpoint
แล้วท่อนนั้นมันไม่ใช่ checkpoint นะพี่เตยเราก็ต้องไปอีกอ่ะ
เออ ใช่ไง
ใช่แต่ ทางนั้นมันจะตรงได้เลยนะแต่ว่าพี่ก็ดูด้วยก็ดีมันมีบางจุดที่
อย่ากระแทกนะ
โอ้ยพี่เต้ยไปดิ
อย่ากระแทกนะอย่ากระแทกนะ
เฮ้ยอย่ามึงใจเย็นดิมึงก็จอดรอเขาหน่อย
โอ้ใจเย็นโอ้มึงใจเย็นเออ
มันยากไอ้เชี่ย
ถ้ามึงชนกูนะไอสัตว์
กูก็ยากไอ้สัส
มึงกับกูเห็นดีกันชาตินี้จะได้คุยกันอีกเลย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงดูด่านด้วย
โอ้แม่เย็ด
น้องเมย์พูดไม่เพราะเลยค่ะ
เฮ้ยพี่เมย์เดี๋ยวพี่เมย์
หัวร้อนแล้วเนี่ยกูจะ
ใจเย็นดิ หัวร้อนเอ้ยพี่เมย์หัวร้อนว่ะพี่ผาย
เอาใหม่
อุ้ยโอ้โห ไอพี่ต้องมาตรงนี้พี่หัวร้อนแน่นอนไม่
หายใจเข้าลึกๆ
กูให้เกียรติไปก่อนเลยฮะ
ผ่านยาก
หน้าไม้ยิงประตูอยู่ ประตูจะแหกแล้วนะเลย
โหด่านนี้มันยากอ่ะจริง
โหดูล้อดิฮะดูล้ออุ้ยไอ้เหี้ยโอ้
ต้องร่วงผม
มึงฆ่ากูเถอะมึงเอามีดมาแทงกูเลย
ลวงใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมาถึงขนาดนี้แล้วมึงตก
นั่นแหละไม่เคยไปถึงจุดนั้นแล้วพี่เตย
โอ้ มันบ้าชัดๆแค่ตรงนี้กูก็เหนื่อยแล้วอะ ใครก็ได้ชนะที่กูไหว้ล่ะ
เหี้ยผมก็ยังไม่ชนะมีด่านอีกด่านหนึ่งยากกว่านั้นอีกผมบอกให้มันจะเป็นร่องๆไม่มาที่พี่ยอฟมาก็ชิบหายผมบอกเลย
ดีแล้วที่แม่งไปนอนวันเนี้ยโอ้ย
พี่ หกใส่คีย์บอร์ดมาแล้วพังไปแล้วแต่คีย์บอร์ดอะ
ไม่อะเหงือกพี่แห้งอะตอนนี้บอกเลย
นี่ไงนี่ไง ผมจะเป็นคนแรกที่ผ่านด่านนี้ไปให้ได้ใครให้มึง 80% อยากจะรู้เหลือเกิน หรือมันให้ตัวเองวะพี่
โอ้
เออ ไอพี่เต้ยกำลังใช้สมาธิอยู่ครับจังหวะนี้
โอ้ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะผ่านไหม เรามารอลุ้นไปพร้อมกัน
เป็นรายการผีหัวกระทิ่มลงหลุมพอดี ยากมากด่านนี้
ไปพี่เมย์ว่าไปขี่รถเล่นข้างล่างเดี๋ยวละ
โอเคผ่านจุดแรกแล้วเฮ้ยพักปากก่อนนี่กูกัดปากกูเลยผ่านท่อนแรกมาได้เนี่ย
เฮ้ย
แต่ยังไม่ได้ checkpoint โอ้ดูตัวละครก็ยังเหนื่อยแต่ละครก็ต้องเอาเท้าเอามือเท้าอะ
มาตรงนี้ ขับมา ขับ พี่
กินน้ำแป๊บ
ขับมาตรงนี้แล้วพี่รู้เรื่องอ่ะผมบอกเลยมีเหลืองอ่ะพี่มีเหลืองกว่าด่านนั้นแน่นอนพี่จะรู้เลยว่าด่านนี้แม่งยากมาก
โอเคฮะกัดปากต่อครับผม
ต้องมี part 2แน่นอนนะ part นี้เนี่ย ต้องแบ่งกันเป็น part ไปแม่งยาวชิบหาย กระเด็น พี่เต้ยมาหาผมเลยพี่ถ้ามาถึงนะ ด่านแรกนี่คือด่านอะไร checkpoint แรกใช่ไหมพี่ กำลังใช้สมาธิอยู่ เฮ้ยทำไมกูตกทุกทีเลยวะ หาย อือหือ โอ้โห โอ้โหมันยากมาก มันหนักมันอาการหนักมาก โห ไม่ไหวว่ะ พี่เจอด่านนั้นพี่มาเจอด่านนี้พี่บอกเลยว่าด่านนั้นไม่ง่ายไปเลยอะ หืม
เอ้าไอ้เหี้ยคันแรกติดเองพ่อมึงเหอะไอ้สัตว์อยู่ดีแม่งเร่งเองอ่ะ โอ้โหเหี้ยกูสากัดปากมาต้องนานกูเป็นการแคสเก่งเขาเรื่องที่กูพูดน้อยที่สุดอ่ะ มึงคิดดู กูกัดปากเมื่อกี้ถึงแล้วเมื่อกี้กูไม่ได้กดตัว W เลยนะเว้ยเครื่องแม่งเร่งเองอ่ะโอ้โหผีหลอกเนี่ยผีแกล้งกูแล้วเจ้าที่เจ้าทางแกล้งกูแล้วมั้งวันนี้ตายแล้ว
ยังไม่ได้ checkpoint ใช่ไหมพี่เตย
ยังอีกนิดเดียวเอง
ปะ
เพราะไม่ถึงจะตายเราก็ยกล้อคือ
เอ้า
เกะกะ
มันยกไม่ได้มอไซค์นี่มันยกล้อไม่ยาย
เออ
พลาด
นี่เนี่ย
โอ้ย
แล้วไง
กูบอกเลยว่ายากกว่าข้างบนนะเนี่ยใช่ไหม
ไม่ไปแล้วไปแล้วตีกันตรงนี้
เออ
ข้างบนนะเนี่ย
ต่อย
กูเล่นตั้งนาน
ต่อยขมับ
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ยากจริงไงแต่ตรง
เฮ้ย
ไอ้
เกมเนี่ย
เฮ้ยชุบหลบซ้ายขวางานโถด่าพี่แล้ว
เฮียรู้แค่นี้มึงก็ยังหลบได้
เครียดแล้วเครียดต้องมาต่อยกันเองแล้วงานนี้
พอแล้วเหนื่อยแล้ว
ไม่อยากดูแล้วตอนนี้ไปเล่นด่านอื่นดีกว่าฮะนี่จะเป็นคลิปที่ลึกปลึกจารึกประวัติศาสตร์เลยที่พี่ล็อกไม่สามารถเล่นผ่านได้ฮะถ้าใครผมเห็นคอมเมนต์ไหนว่าเอ้ยมึงกากมึงไม่ผ่านเล่นให้ผมดูด้วยละกันนะถ้าใครแบบมาเล่นด่านนี้ได้บอก
เอ้ย เออ
มา
เอ้ยทำไมพี่กากจังที่พี่เล่นไม่ผ่านเล่นให้ผมดูทีผมจะดูคุณเล่นว่าเล่นผ่านหรือเปล่าถ้าคุณเล่นผ่านผมตบมือให้เลยนะฮะแต่ว่าด่านนี้ยากมากโอเคฮะ
เออ
part นี้ครับผมขอยอมแพ้ขอลาไปก่อนในการตกกระตาดเจอกันใหม่ด่านหน้าลาไปก่อนบาแจ้จ้ะ
บาย
ปวดคอเลยกูต้องไปกินยานวดขมับแล้วเนี่ยที่หาย